นั่งบนทองคำแต่เลือกให้ฟรี เบื้องหลังวิศวกรญี่ปุ่นผู้มอบ QR Code ให้โลก คุณคงเคยสงสัยว่า QR Code มาจากไหน และทำไมมันถูกใช้งานอย่างแพร่หลาย แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันเกิดจากความกล้าหาญของวิศวกรญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เลือกให้ฟรี สิ่งประดิษฐ์ของตนให้โลก แต่ทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุด เขาได้รับแรงบันดาลใจจากกระดานกบในช่วงพักเที่ยง แต่ที่น่าประหลาดใจคือเขาไม่ได้ขายสิ่งประดิษฐ์นี้แต่เลือก มอบให้โลก แทนทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุด เขาได้ รับแรงบันดาลใจจากกระดานกบในช่วงพักเที่ยง แต่ที่น่าประหลาดใจคือเขาไม่ได้ขายสิ่งประดิษฐ์นี้แต่เลือก มอบให้โลก แทนทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุด เขาได้รับแรงบันดาลใจจากกระดานกบในช่วงพักเที่ยง แต่ที่น่าประหลาดใจคือเขาไม่ได้ขายสิ่งประดิษฐ์นี้แต่เลือก มอบให้โลก แทนทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุด เขาได้รับแรงบันดาลใจจากกระดานกฎในช่วงพักเที่ยง แต่ที่น่าประหลาดใจคือเขาไม่ได้ขายสิ่งประดิษฐ์นี้แต่เลือก มอบให้โลก แทนทำไมเขา ถึงตัดสินใจแบบนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุด ฮาระไม่ได้ขายสิ่งประดิษฐ์นี้แต่เลือก มอบให้โลก แทนเขาเชื่อว่า หากคุณโลภมากเกินไปคุณจะพ่ายแพ้ ดังนั้นเดนโซเวฟจึงเลือก ยอมเสีย ค่าลิขสิทธิ์เพื่อชนะ ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามาตรฐานระดับโลกที่ทุกคนยอมรับ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ QR Code กลายเป็นมรดกของมนุษย์ที่โลกทั้งใบใช้อย่างเท่าเทียม แต่คุณคิดว่าเขาควรขายสิ่งประดิษฐ์นี้หรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย